วัสดีค่ะ ต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านอรุโณทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม โดยคุณครูฝันชุติมาสว่างแสงค่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องแต่งตัวกันเถอะนะลูกนะ ก็คือในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณครูจะมาสอนนักเรียนให้เรียนรู้กันเรื่องของการแต่งตัวเครื่องแต่งกายต่างๆนะคะ เพื่อที่เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะสามารถช่วยเหลือตนเองได้ ในการแต่งตัวไม่ว่าจะมาโรงเรียนหรือการจะแต่งตัวออกไป ที่ไหนๆก็ตามนะคะ นักเรียนจะได้ช่วยเหลือตนเองได้นะลูกเนาะเพราะว่าตอนนี้เราผ่านการขึ้นชั้นมาจากอนุบาลละมาอยู่ป .หนึ่ง ละ ใครที่ตอนนี้ยังให้ผู้ปกครองแต่งตัวให้อยู่นะคะ ก็จะสามารถแต่งตัวเองได้แล้วนะลูกนะเมื่อเรียนเสร็จแล้วคุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะแต่งกายได้ด้วยตนเองนะคะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยลูก นะมาถึงแล้วคุณครูมีคำถามเลย คุณครูจะถามนักเรียนว่านักเรียนทุกคนรู้จักเครื่องแต่งกายอะไรบ้างพอพูดถึงเครื่องแต่งกายเนี่ยอ่านักเรียนคิดออกกันบ้างไหม เครื่องแต่งกายคืออะไร เครื่องแต่งกายก็คือเครื่องนุ่งห่มของนักเรียนที่นักเรียนสวมใส่นั่นแหละค่ะ นักเรียนรู้จักอะไรบ้างอ่ะ มาเริ่มเรียนกันเลย เครื่องแต่งกายที่คุณครูจะนำมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างกันในวันนี้ นั่นก็คือ ชุดกระโปรงนะคะ หรือที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินกันบ้างว่าชุดเดรสนะลูกเนาะชุดที่เป็นเสื้อพร้อมกับกระโปรงเราจะเรียกว่าชุดกระโปรงนะคะ ต่อไปเสื้อกล้าม เสื้อกล้ามนะคะ รูปลักษณ์จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตคือเสื้อที่เป็นเสื้อคอปกนะลูกนะ ต่อไป เสื้อเชิ้ต อีกแบบหนึ่งนะคะ และ อีกอันนึงก็จะเป็นรูปที่มีหน้าคุณครูบังไว้นะคะ นั่นก็คือกางเกงขาสั้นเห็นไหมลูก คุณครูขยับหน้าตัวเองลงมา ให้นักเรียนเห็นกางเกงขาสั้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เห็นแล้วคุณครูจะขออนุญาตเอาตัวเองกลับไปข้างบนนะคะ อ่าคุณครูกลับมาอยู่ที่เดิมละ ต่อไปกางเกงขายาวนะคะ แล้วก็กางเกงขายาวอีกแบบหนึ่งนะคะ มันจะมีกางเกงขายาวเนี่ยมีหลายอย่างนะคะ ทั้งที่เป็นกางเกงผ้าร่ม กางเกงผ้านะคะต่างๆนะลูกเนาะ ต่อไปกางเกงขาสั้นอีกแล้วนะคะ กระโปรง เข็มขัด นะคะ ถุงเท้า ถุงเท้าเห็นไหมคะ ถุงเท้าก็มีหลายแบบ ถุงเท้าแบบแรกเนี่ยเป็นถุงเท้าเหมือนถุงเท้านักเรียนของนักเรียนชายเลยนะลูก ถุงเท้าแบบที่สองเนี่ยเป็นถุงเท้าแฟชั่นนะคะ ที่จะมีลวดลายต่างๆนะคะ ต่อไปรองเท้าหุ้มส้น รองเท้าแตะ รองเท้าผ้าใบ หลักการของการแต่งกายนะคะ ก่อนสวมใส่เสื้อผ้าทุกครั้ง ควรสำรวจความเรียบร้อยของเสื้อผ้าดังนี้ เห็นไหมคะ เริ่มกันที่นักเรียนชายก่อนเลยนะลูกนะ คอเสื้อ แขนเสื้อ ขอบกางเกง ขากางเกง ผู้หญิงก็ต้องดูคอเสื้อ แขนเสื้อ ชายกระโปรง เห็นไหมคะ ชาย ชายกระโปรงก็คืออ่าที่อยู่ด้านล่างสุดของกระโปรงนะลูกนะ เราจะเรียกว่าชายกระโปรงนะคะ ต้องไม่มีรอยเปื้อนหรือชำรุดนะคะ จะต้องตรวจสอบตะเข็บหรือรอยเย็บให้อยู่ด้านในเสมอนะลูกเนาะ รวมถึงดูตำแหน่งของเสื้อผ้าก่อนใส่ทุกครั้งนะคะ ไม่ใช่ใส่ผิดจดกระดุมผิดจดกระดุมให้ถูกนะคะ ต่อไป การแต่งกายต้องเริ่มสวมใส่เครื่องแต่งกายจากส่วนที่อยู่ข้างในไปส่วนที่อยู่ข้างนอกเสมอ คือสวมชุดชั้นในก่อนใส่เสื้อใส่กางเกงหรือกระโปรงนะคะ พร้อมแล้วมาเลย ขั้นตอนการแต่งกายเสื้อที่มีกระดุมและกางเกง ผู้ชายเห็นไหมลูก ดูเลยดูเลย ตอนแรกก็ต้องใส่อะไรก่อน กกนกางเกงในต้องสวมกางเกงในเข้าไปก่อนนะคะ การที่นักเรียนจะแต่งตัวทุกครั้งเนี่ยอย่าลืมสวมใส่กางเกงในนะลูกนะ ต่อไปนะสวมเสื้อแล้วใส่แขนข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วสวมใส่อีกข้างหนึ่ง จดกระดุมหรือกัดกระดุมให้มันถูกต้องนะคะ ต่อไปสวมกางเกงนะเอาเสื้อใส่ในกางเกง โอ้เรียบร้อยกันเลย ต่อไปใส่ถุงเท้านะคะ และใส่รองเท้าให้เรียบร้อย ดูนะคะ สวมชุดชั้นในคือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสอง สวมเสื้อคือหมายเลขสาม หมายเลขสี่ และหมายเลขห้า สวมกางเกงคือหมายเลขหก หมายเลขเจ็ด และหมายเลขแปด และสุดท้ายสวมถุงเท้าและรองเท้าคือหมายเลขเก้ากับหมายเลขสิบ เห็นไหมคะ แบบนี้ง่ายมากๆเลย ต่อไปรู้ของผู้ชายกันแล้วมาดูของผู้หญิงกันบ้างนะคะ เสื้อที่ไม่มีกระดุมและกระโปรงนะคะ ไปเลย สวมใส่อะไรก่อนทุกครั้งคะ สวมใส่ชุดชั้นในก่อนทุกครั้งนะคะอ่าเดี๋ยวรูปนี้นักเรียนไม่เห็นคุณครูขยับให้ดูนะลูกนะอ่าคุณครูขยับตัวเองมาตรงนี้อ่าดูเลยดูเลย นี่ ต่อไปนะคะ ต่อไป สวมเสื้อแล้วสวมกระโปรงแล้วนะคะ สวมกระโปรงแล้วอ่าใส่ถุงเท้าใส่รองเท้านะคะสวมชุดชั้นในคือหนึ่ง สอง สามหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามนะคะต่อไปสวมเสื้อคือหมายเลขสี่หมายเลขห้าและหมายเลขหก สวมกระโปรงคือหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลขเก้าและสวมถุงเท้ารองเท้าคือหมายเลขสิบกับหมายเลขสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ ย้ายคุณครูมาข้างนี้อีกแล้ว <laughs> คลิปนี้นะลูกคุณครูจะย้ายหัวย้ายตัวบ่อยนะลูกนะเพราะว่าให้นักเรียนตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะเดี๋ยวคุณครูจะย้ายไปอยู่ตรงไหนนะลูกนะการแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศและสถานที่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะอย่างนักเรียนไปเที่ยวทะเลเนี่ยควรใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อโปร่งบางสวมสบายสวมเพื่อป้องกันแสงแดดนะหนูไปทะเลหนูจะใส่เสื้อแขนยาวมันจะไหวไหมลูกอากาศมันร้อนมากเลยนะ ใช่ไหมคะการแต่งกายให้ถูกกับการเวลากาลเทศะสถานที่นะคะเป็นสิ่งสำคัญนะลูกนะต่อไปเราไปเรียนรู้กันต่อไปเลย แต่ถ้าวันไหนที่สภาพอากาศไม่เป็นใจหรือฝนตกเราก็ควรสวมเสื้อกันฝนหรือกางร่มด้วยนั่นเองนะคะเพื่อให้เราไม่ตากฝนคุณครูเคยสอนนักเรียนว่าเป็นยังไงคะถ้าตากฝนบ่อยๆมันก็จะทำให้เราเป็นหวัดง่ายไม่สบายบ่อยซึ่งการไม่สบายเนี่ยดีไหมคะไม่ดีเลยนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยรักษาสุขภาพนะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้นักเรียนดูกันไปดูกันเลย จำลองราวตากผ้ามาให้นักเรียนแล้วนะคะ ไปโรงเรียนต้องแต่งกายด้วยชุดอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะชุดนักเรียนนั่นเองนะคะ แต่ถ้านักเรียนจะไปเล่นกีฬาล่ะนักเรียนจะต้องแต่งกายด้วยชุดอะไร ชุดกีฬานั่นเองค่ะ แล้ววันไหนที่อากาศร้อนจะต้องแต่งตัวยังไงนะ แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายนะคะ และในวันที่อากาศหนาวนักเรียนทุกคนอย่าลืมสวมใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ในวันที่ฝนตกอย่าลืมร่มและเสื้อกันฝนด้วยนะคะ เห็นไหมคะไปโรงเรียนเล่นกีฬาในวันที่อากาศร้อนในวันที่อากาศหนาวและในวันที่ฝนตกอย่าลืมแต่งกายให้ถูกต้องนะคะ ให้เข้ากับสภาพอากาศนะลูกเนาะต่อไปเราจะมาเรียนกันเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องแต่งกายอุปกรณ์นะคะมันจะมีคุณครูจะให้นักเรียนดูว่าเสื้อแบบนี้ที่เป็นคราบแบบนี้จะต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการดูแลรักษาหรือในการซักนะคะ แล้วก็จะมีขั้นตอนด้วยอ่ะคุณครูขยับหัวขึ้นไปนิดนึงพอได้อยู่นะลูกเนาะ การขจัดคราบช็อกโกแลต เวลาที่นักเรียนกินช็อกโกแลต ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมช็อกโกแลต ขนมช็อกโกแลต หรือว่าช็อกโกแลตเองนะคะ ถ้ามันเปื้อนเสื้อผ้าเนี่ย เราจะต้องทำยังไง อ่า มาดูกัน อุปกรณ์แรก มะนาวสด และผงซักฟอก จะช่วยขจัดคราบได้ดีเลยทีเดียว ขั้นตอนก็คือนำมะนาวที่ฝานมาถูที่รอยเปื้อนทิ้งไว้ สามสิบ นาที และนำเสื้อไปซักกับผงซักฟอกตามปกตินะลูกนะ ต่อไปการขจัดคราบดินโคลนนะคะ เวลาที่นักเรียนเล่นดินเล่นโคลน หรือไปเล่นบ่อทรายหรืออะไรมาก็ตามนะคะ แล้วเสื้อผ้าเปื้อนเนี่ยนักเรียนจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง หนึ่ง แปรงซักผ้าขนนุ่ม สอง ผงซักฟอก ขั้นตอนก็คือ หนึ่ง ให้นักเรียนค่อยๆใช้แปรงเนี่ยซักผ้าขัดออกนะคะ แล้วแช่ผ้าลงในน้ำยาซักผ้าทิ้งไว้ สามสิบ นาที หลังจากนั้นให้นำเสื้อผ้าซักกับผงซักฟอกตามปกติเลยนะคะ ต่อไปการขจัดคราบไอศครีมหรือไอศครีมนะคะ ที่นักเรียนรับประทานกัน ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยอร่อยมากเลยทานแบบอร่อยอร่อย แต่มันเป็นยังไงคะ มันละลายตกลงมาที่เสื้อที่ผ้าของนักเรียนเนี่ย นักเรียนอยากทำความสะอาดเอง นักเรียนจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง หนึ่ง ผลิตภัณฑ์กำจัดคราบนะคะ สอง ผงซักฟอก ขั้นตอนก็คือเทผลิตภัณฑ์กำจัดคราบลงบนคราบให้ทั่วนะคะ แล้วใช้มือหยะขยี้ขยี้เบาๆ แช่ทิ้งไว้ สามสิบ นาที หลังจากนั้นให้นำเสื้อผ้าซักกับผงซักฟอกตามปกตินะคะ รู้วิธีการดูแลรักษาแบบนี้แล้วคุณครูก็ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยว่า นอกจากที่นักเรียนจะแต่งตัวเป็นแล้ว นักเรียนจะแต่งตัวได้ถูกต้องแล้ว นักเรียนจะแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่หรือเข้ากับสภาพอากาศได้แล้ว นักเรียนยังสามารถดูแลเครื่องแต่งกายได้ด้วยตนเองด้วยนะคะ อย่าลืมฝึกหัดกันบ่อยๆนะ และในวันนี้คุณครูต้องขอขอบพระคุณสื่อในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ จากบริษัทอักษรเจริญทัศน์นะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนั้น อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมมาเรียนซ้ำนะลูกนะ ถ้าหากไม่เข้าใจตรงไหน มากดดูกดเรียนย้อนหลังได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ลูก